ไม่เสี่ยงหัวใจวายถ้าคุณดูไลฟ์นี้จนจบครับ วันนี้นะครับในส่วนของโรคหัวใจเป็นโรคหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าค่าชีวิตของคนไทยและคนทั่วโลกเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ และอะไรล่ะนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญนะครับที่ทำให้คนเนี่ยเป็นโรคหัวใจวายนะครับหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจนะครับวันนี้เนี่ยหมอหยกทีวีในไลฟ์นี้นะครับจะเอา ข้อมูลนะครับในส่วนของที่เป็นปัจจัยเสี่ยงจริงและเป็นเขาเรียกว่า root cause นะครับหรือว่าสาเหตุหลักนะครับสาเหตุหลักหรือปัจจัยเสี่ยงหลักนะครับที่ทำให้คนเนี่ย เป็นโรคหัวใจนะครับแล้วก็เสียชีวิตด้วยหัวใจวายนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เรา รู้กันนะครับถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของAHA นะครับก็คือในส่วนของสมาคมนะครับ แพทย์โรคหัวใจนะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับAmerican Heart นะครับ Association นะครับก็คือในส่วนของสมาคมโรคหัวใจนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะพบว่านะครับเขาก็ได้มีการเขียนในเว็บไซต์นะครับว่าปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ยคนที่จะเป็นโรคหัวใจมีอะไรบ้างนะครับซึ่งบางสาเหตุเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่เราไม่สามารถจะไปปกป้องได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ ผมไม่แน่ใจว่านะครับในมุมมองของผมนะครับมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นความจริง 100% ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับวันนี้ทุกคนจะบอกว่า เราเป็นปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจเรามีโอกาสเป็นโรคหัวใจนะครับหรือหัวใจวายได้เนี่ยแน่นอนปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจมาจากหนึ่งเลยคืออายุครับ วันนี้อายุที่มากขึ้นทำให้เป็นโรคหัวใจที่มากขึ้นคำถามว่าเรื่องนี้ใช่ไหมนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยสถิติเนี่ยคนอายุน้อยลงเรื่อยๆนะที่เป็นโรคหัวใจหรือเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายนะครับล่าสุดนะครับก็ผู้บริหาร TikTok นะครับของประเทศไทยเนี่ยกำลังจะแต่งงานเลยนะครับแล้วก็ในวัยที่อยู่ที่40เองนะครับ40ต้นๆเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจซึ่งจริงๆแล้วก็คนวัย30กว่า40เนี่ยไม่น่าจะเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้ง่ายนะครับถ้าดูแลสุขภาพดีเพราะฉะนั้นคือวันนี้ในสมาคม โรคหัวใจนะครับแพทย์โรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกปัจจัยเสี่ยงแรกบอกอายุนะครับก็อาจจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะวันนี้ผมเห็นว่า เกณฑ์ของคนเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับอันที่2นะครับเขาบอกว่าเพศนะครับ เพศมีผลต่อนะครับเพศมีผลต่อการที่เสียชีวิตนะครับหรือเป็นโรคหัวใจวายได้นะครับโดยเฉพาะเพศชายโอ้ใครไม่อยากเกิดเป็นผู้ชายเลยใช่ไหมนะครับใคร พอได้ยินแบบนี้ปุ๊บโอ้ฉันเกิดมาชาติหน้าเป็นผู้หญิงดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการเป็นโรคหัวใจวายนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นจริงก็ได้นะครับเพราะเราไม่สามารถเนี่ยไปดูในร่างกายของมนุษย์ทุกคนได้นะทั้งผู้หญิงผู้ชายว่าเฮ้ยคุณมีปัจจัยคุณมีไขมันเกินคุณมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นคือเกณฑ์ที่2เนี่ยผมว่าก็ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ในมุมมองของผมนะครับซึ่ง มันมีการพิมพ์ไว้ที่ เว็บไซต์ของสมาคมแพทย์โรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาซึ่งทุกคนเนี่ยก็ไปก๊อปปี้นะครับหรือเอาข้อมูลพวกนี้แหละมานั่งคุยกันนะครับ อันที่3นะครับก็คือเรื่องของ genetic นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องของพันธุกรรมโอเคแต่ก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องนี้นะว่า พันธุกรรมเนี่ยมีผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นโรคเรื้อรังนะครับไม่เคยหัวใจวายมาก่อนนะครับเคยเป็นเบาหวานมาก่อนเราต้องเป็นด้วยคำถามมันเป็นแบบนั้นไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเรามารู้จริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับตอนที่ผมไลฟ์เรื่องโรคมะเร็งไปนะครับว่าทุกคนมียีนมะเร็งอยู่แล้วอะนะครับแล้วจริงๆทุกคนก็มียีนเกี่ยวกับเรื่องของโรคเรื้อรังอยู่แฝงอยู่ในร่างกายอยู่แล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสภาวะพร้อมที่จะเป็นโรคนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้ เรามีพฤติกรรมเรามีพันธุกรรมมานะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายส่ง พันธุกรรมมาให้เราเนี่ยผมมองว่าก็แค่ 20-30% นอกนั้นนะครับ 70-80% อยู่ที่ เราปฏิบัติตัวนะครับเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือปัจจัยที่3นะปัจจัยต่อมาที่เขาเขียนไว้นะครับก็คือว่า ในเรื่องของภาวะของการที่ มีน้ำหนักตัวเกินนะครับโอเคน้ำหนักตัวเกินนะครับ มีในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นหัวใจวายอีกก็คือมีไตรกลีเซอไรด์นะครับหรือระดับไขมันในร่างกายสูงนะครับ มี LDL สูงนะครับ LDL เนี่ยเราก็เข้าใจว่าเป็นไขมันหรือคอเลสเตอรอลไม่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีเพราะเขาก็มีหน้าที่ของเขานะครับซึ่งเรื่องคอเลสเตอรอลเนี่ยผมเคย พูดคุยบางส่วนไปแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเดี๋ยวมาไลฟ์ข้อมูลให้ฟังเพิ่มเติมนะครับมี HDL นะครับที่เราเชื่อว่าเป็นไขมันดีหรือคอเลสเตอรอลดีเนี่ยน้อยลงนะครับก็มีปัจจัยเสี่ยงนะครับคนเป็นในเรื่องของโรคอ้วนแล้วนะครับเบาหวานคนเป็นเบาหวานก็มีปัจจัยเสี่ยงของการเป็น โรคหัวใจนะครับหรือหัวใจวายเนี่ย ได้มากกว่าคนปกตินะครับ ซึ่งแล้วจริงๆโรคพวกนี้นะครับหรือสภาวะร่างกายพวกนี้มาจากไหนนะครับแล้วเขาก็บอกว่าพฤติกรรมบางอย่างนะครับก็ทำให้เกิดภาวะของหัวใจวายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่หรือการดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับการดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่เนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับที่จะทำให้คุณเป็นโรคหัวใจนะครับหรือหัวใจวายเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นคือก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับทีนี้ก็มีการแนะนำว่า ถ้าเราจะดูแลสุขภาพของเรานะครับในสมาคมแพทย์โรคหัวใจของอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าให้เราลดภาวะในส่วนของความเครียดลงนะครับแล้วก็ ทานอาหารนะครับทานอาหารที่ low fat นะครับก็คือไขมันต่ำ ทาน ในส่วนของ ธัญพืชนะครับทานในส่วนของผลไม้ทานในส่วนของผักนะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ สามารถหลีกเลี่ยงการทานไขมันสัตว์นะครับแล้วก็ทานในส่วนของไขมันจากพืชได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่แนะนำนะครับแต่คำถามคือจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยเสี่ยงจริงๆนะครับหรือสาเหตุจริงๆเนี่ย หรือรากของปัจจัยเสี่ยงเนี่ยที่ทำให้เราเสียชีวิตจาก โรคหัวใจวายนะครับหรือหัวใจวายเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากเรื่องนี้ครับมันมีการเก็บงานวิจัยนะครับในมนุษย์ในคนเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วก็พบว่าปัจจัยสำคัญนะครับหรือปัจจัยเสี่ยงหลักจริงๆไม่ใช่เรื่องของอายุไม่ใช่เรื่องของพันธุกรรมไม่ใช่เรื่องของเพศไม่อะไรพวกนี้นะครับ ที่ทำให้มีปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจวายหรือเสียชีวิตจากหัวใจวายแต่ปัจจัยเสี่ยงสำคัญมันอยู่ที่นี่ครับคำนี้เลยครับคำเดียวเลยนะครับที่เป็นรากของสาเหตุหรือรากของปัจจัยเสี่ยงหรือเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักจริงๆนะครับนั่นคือภาวะที่เรียกว่า อินซูลินสูงภาวะที่มีฮอร์โมนอินซูลินสูงในร่างกายครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เป็นภาวะที่มีอินซูลินสูงในร่างกายนะครับฮอร์โมนตัวนี้นะครับมีชื่อเล่นว่าผมให้ชื่อเล่นมันว่าฮอร์โมนเก็บสะสมไขมัน โอเคไหมครับเพราะฮอร์โมนตัวนี้จะถูกกระตุ้นขึ้นมาเมื่อมีสารอาหารเข้าไปมีแป้งมีน้ำตาลเข้าไปมีสารอาหารต่างๆเข้าไปหน้าที่ของอินซูลินคือมันจะไปเอาพวกสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยไปเก็บไว้ที่เซลล์นะครับเก็บไว้ที่เซลล์ แต่อะไรที่มันเกินนะครับอินซูลินที่เกินมากเกินไปนะครับมันก็จะถูก กระตุ้นเนี่ยจากอาหารกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งอาหารกลุ่มนี้เมื่อเข้าไปในร่างกายเยอะนะครับมันก็จะถูกอินซูลินที่เยอะเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงเป็นในส่วนของไขมันที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ นะครับเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับ ซึ่งอาหารที่สมาคมแพทย์โรคหัวใจนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาบอกว่าแนะนำให้กิน non fat นะครับอาหารที่มี ไขมันต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธัญพืชนะครับอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกอาหารเนี่ยล้วนแล้วแต่ มีสิทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นอินซูลินทั้งนั้นเลยนะครับกระตุ้นอินซูลินทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นอาหารเหล่านี้แน่นอนครับพอแนะนำนะครับว่าควรจะกินแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายพอกินไปแล้วเนี่ยสถิติของการเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายก็ไม่ได้ ลดลงจากโลกใบนี้นะครับแม้แต่ประเทศไทยเองเพราะเราก็ก๊อปปี้ในเรื่องของ guideline นะครับหรือแบบเดียวกับเขามาแนะนำคนในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ มันเป็นเนี่ย ปัญหาจริงๆมันอาหารทุกชนิดนะครับถูก มันสามารถกระตุ้นอินซูลินได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อาหารเหล่านี้พอมันกระตุ้นอินซูลินแล้วมัน overeating หรือมันกินเยอะเกินไปแล้วมันกระตุ้นมากเกินไปอย่างเขาบอกว่ากินอาหาร low fat ไม่มีไขมันโอ้ทุกคนก็พยายามไปกินอาหารที่ไม่มีไขมันเลยเลี่ยงไขมันสัตว์เลี่ยงทุกอย่างเลยเลี่ยงอาหารที่มีไขมันมีน้ำมันแต่สุดท้ายคุณก็กินโปรตีนที่สูงเกินขนาดในบางครั้งโปรตีนก็สามารถกระตุ้นในเรื่องของอินซูลินได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารทุกอย่างเนี่ยที่แนะนำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันสามารถไปกระตุ้นในเรื่องของฮอร์โมนอินซูลินได้นะครับมันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยเรามาทำตาม guideline เหล่านั้นเนี่ย อาจจะนะครับไม่ได้มีผลลัพธ์เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้ามีผลลัพธ์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อัตราคนเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายเนี่ยควรจะลดลงทั้งโลกเลยนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือวันนี้เรารู้แล้วว่าต้นจริงๆเนี่ยต้นเหตุจริงๆหรือปัจจัยเสี่ยงจริงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เราเนี่ยเสียชีวิตจากหัวใจวายในอนาคตได้ก็คือภาวะที่ถ้าร่างกายของเรามีภาวะของอินซูลินสูง ทีนี้แหละนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะทำยังไงให้อินซูลินเนี่ยไม่ถูกกระตุ้นมากเกินไป อินซูลินเนี่ยมีประโยชน์ ที่มันจะเอาสารอาหารเนี่ยเข้าไปในร่างกายถ้าไม่มีอินซูลิน สารอาหารก็เข้าเซลล์ไม่ได้ร่างกายก็ไม่ได้ใช้พลังงานไม่ได้ใช้สารอาหาร แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ทำยังไงให้อินซูลินไม่มากเกินไปนะครับหรือไม่เยอะเกินไปในร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับไม่ใช่ในเรื่องของอาหารที่เป็นกลุ่ม ไขมันนะครับ ต้องลดปริมาณไขมันลงนู่นนี่นั่นนะครับอาหารที่กระตุ้นอินซูลินจริงๆก็คือแป้งข้าวน้ำตาลสูงโดยเฉพาะแป้งข้าวน้ำตาลที่มีการแปรรูปทั้งหมดนะครับในเรื่องของอาหารแปรรูปที่เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแปรรูปเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่ผมจะแนะนำคือสิ่งแรกเลยนะครับเรารู้ว่าปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจวายคือภาวะอินซูลินสูงอาหารที่กระตุ้นอินซูลินคือแป้งข้าวน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตที่สูงนะครับเราควรจะลดปริมาณอาหารกลุ่มเหล่านี้ลงและลดการทานอาหารแปรรูปจากคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดลงนะครับเป็นคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำมาโดยตลอดเลยคือวันนี้เราควรจะรับประทานอาหารที่เป็น real food นะครับหรือว่าเป็นอาหารจริงที่เป็นอาหารตามธรรมชาติอันที่2นะครับอาหารที่เราต้องทานนะครับก็คืออาหารที่เป็นลักษณะของ low carb นะครับก็คือมีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำนะครับหรือใครที่เคยได้ยินนะครับ เราสามารถทานอาหารอีกแบบหนึ่งได้ก็คือ ketogenic นะครับ ketogenic diet คือการทาน คาร์โบไฮเดรตต่ำมากๆน้อยมากๆแทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังงานจากการทานอาหารประเภทไขมันนะครับซึ่งมันอาจจะสวนทางกับคำแนะนำของสมาคมแพทย์โรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาที่ทุกที่เนี่ยก๊อปปี้เอามาแนะนำนะครับในการดูแลสุขภาพของคนนะแต่มันมีเหตุผลนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีการ มันมีการทดสอบนะครับและทดลองในคนในมนุษย์ที่เอาไปทำแล้วนะครับแล้วมีผลลัพธ์ที่ทำให้สุขภาพเนี่ยดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาหวานดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าเบาหวานน้อยลงแน่นอนคือสมาคมแพทย์โรคหัวใจบอกว่าถ้าคุณเป็นเบาหวานคุณมีปัจจัยเสี่ยงของหัวใจวายเพราะฉะนั้นถ้าคุณทาน low carb นะครับ low carbohydrate นะครับหรือ ในส่วนของ ketogenic diet นะครับเพิ่มปริมาณเขาเรียกว่าเพิ่มพลังงานจากอาหารโดยการใช้ไขมันแทนที่จะเป็นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือแป้งข้าวน้ำตาลโดยเฉพาะแป้งข้าวน้ำตาลเชิงซ้อนก็จะลดลงนะครับวันนี้นะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปดูในเรื่องของหัวข้อ Balance Nutrition นะครับที่ผมคุยได้ ไปแล้วนะครับในไลฟ์ต่างๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยที่มีงานวิจัยแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับชัดเจนมากๆเลยก็คือเรื่องของการทำ IF หรือ Intermittent Fasting นะครับวันนี้ Intermittent Fasting นะครับ ให้หลักง่ายๆเลยนะครับวันนี้ใครที่จะทำนะครับให้กลับไปดูคลิปนะครับหรือว่าไลฟ์ของผมในเรื่องของการทานอย่างไรนะครับการกินอย่างไรให้อายุยืนนะครับก็คือ IF 4412/16 นะครับแต่สำหรับใครที่มาเจอไลฟ์นี้นะครับแล้วยังไม่ได้ไปย้อนดูนะครับผมให้แบบนี้ก่อนนะครับไปปรับพฤติกรรมอย่างนี้ก่อนให้เราไปทำในส่วนของ fasting นะครับหรือว่ามีระยะพัก การทานอาหารเนี่ย มื้อสุดท้ายของวันนะครับมื้อสุดท้ายของวันนี้นะครับไปจนถึงมื้อแรกของวันใหม่ มื้อแรกของวันใหม่ใครเพิ่งฝึกขอให้ได้10ชั่วโมงใครที่ฝึกแล้วนะครับก็ให้เพิ่มระยะเวลาจาก10ชั่วโมงเป็น12ชั่วโมง12ชั่วโมงเป็น16ชั่วโมง16ชั่วโมงเป็น18ชั่วโมงแบบนี้นะครับ เอาหลักง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับก็คือถ้าเราทำ fasting ได้แบบนี้นะครับก็คือ มื้อสุดท้ายของวันนะครับไปจนถึงมื้อแรกของวันใหม่นะครับให้เราเนี่ยไม่ทานอาหารนะครับ ไม่ทานพวกอาหารอะไรเลยนะครับไม่ทานจุกทานจิบเนี่ยนะครับในช่วงนี้ให้ได้10ชั่วโมง แล้วฝึกให้ได้12ชั่วโมง14ชั่วโมงแล้วก็18ชั่วโมงนะครับแล้วก็ปรับ โครงสร้างนะครับในเรื่องของอาหารในมื้อหลักของเรานะครับ แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้ถ้าเกิดสมมติเราทำได้2เรื่องนี้เนี่ยภาวะหลักที่จะทำให้หัวใจเรามีปัญหานะครับหรือว่าอนาคตเนี่ย เป็นปัจจัยเสี่ยงของภาวะหัวใจวายเสียชีวิตได้เนี่ยนะครับ คุณก็จะน้อยลงเยอะมากเพราะอะไรครับเพราะทุกปัจจัยที่ สมาคมแพทย์โรคหัวใจนะครับของสหรัฐอเมริกาบอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้ามีความดันสูงถ้ามีไตรกลีเซอไรด์สูงถ้ามี LDL สูง HDL ต่ำนะครับแล้วก็มีภาวะเบาหวานมีภาวะโรคอ้วนนะครับอย่างเงี้ย กลุ่มนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คุณหัวใจวายตายได้ง่ายนะครับหรือเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายได้ ปัจจัยคือ6ข้อนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากในเรื่องของภาวะของอินซูลินสูง ในร่างกายมันกระตุ้นให้เกิดหมด น้ำตาลแป้งข้าวน้ำตาลที่เข้าไปเกินนะครับคาร์โบไฮเดรตที่สูงเกินกระตุ้นอินซูลินที่มากเกิน แล้วการที่เรากินจุกกินจิบอินซูลินมันถูกการกระตุ้นมากจนมันไม่สามารถลดลงได้แล้วมันค้างเติ่งอยู่ในกระแสเลือดสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเริ่มเกิดภาวะดื้อของอินซูลินแล้วแป้งข้าวน้ำตาลหรืออาหารที่มากเกินไปในร่างกายมันจะเอาไปสะสมเป็นรูปของไขมันนั่นคือแสดงว่าไตรกลีเซอไรด์เราจะสูงขึ้น แน่นอนไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้นเมื่อไหร่ที่เราอัดในเรื่องของ ไขมันนะครับเข้าไปเยอะๆเนี่ยไขมันมันก็จะบวมเต่งเลยในเซลล์ร่างกายของเราแล้วมันก็จะเริ่ม ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงมันเองได้เซลล์ไขมันนั้นก็ตายเพราะเซลล์ไขมันตายมันก็กระตุ้นการเกิดการอักเสบทางร่างกาย กระตุ้นสารอักเสบเข้ามาพอมันกระตุ้นสารอักเสบเข้ามานี่แหละนะครับมันก็เลยทำให้ในเรื่องของหลอดเลือดภาวะเกิดการอักเสบเหนี่ยวนำให้เกิดการสร้างคอเลสเตอรอลหรือ LDL มากขึ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้นไปเกาะติดตามผนังหลอดเลือดมากขึ้นก็มีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของความดันสูงพอความดันสูงเสร็จไม่พอมีภาวะไขมันเกาะตับพอไขมันเกาะตับมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็จะไปส่งเสริมให้มีภาวะของการดื้ออินซูลินที่สูงแม้คุณจะมีอินซูลินในร่างกายแต่มันก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะเซลล์ของเราต้านอินซูลินไม่ให้มันทำงาน นั่นคือภาวะของโรคเบาหวานเกิดขึ้น นี่คือปัจจัยเสี่ยงที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสาเหตุหรือต้นเหตุจริงๆนะครับที่ทำให้ ร่างกายทั้งหมดเป็นแบบนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เริ่มมีภาวะปัจจัยเสี่ยงของการที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็ยิ่งสำคัญนะครับผมเคยโพสต์เรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้นะครับว่า คุณรู้จักเพื่อนๆรู้จักเรื่องภาวะไขมันเกาะตับแต่มีอีกภาวะหนึ่งที่น่ากลัวก็คือภาวะไขมันเกาะหัวใจนะครับที่ไปพอกหัวใจ ตรงนั้นแหละจะทำให้เกิดภาวะของหัวใจวายเสียชีวิตได้อย่างง่ายดายนะครับบางคนแม้แต่ไม่สูบบุหรี่เลยนะครับไม่ได้อ้วนเลยคนผอมยังเป็นเบาหวานได้คนผอมยังเป็นโรคหัวใจยังเสียชีวิตจากหัวใจวายตายได้เนี่ยเนื่องจากอะไรเนื่องจากสาเหตุแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับปัจจัยเสี่ยงที่แท้จริงนะครับ เมื่อเรารู้ เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้คือ การที่มีอินซูลินสูงมากเกินไปหรือกระตุ้นถี่มากเกินไปในร่างกายของเราสิ่งที่สำคัญเราต้องลดปัจจัยเสี่ยงนี้ในร่างกายของเราลงครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราดื้อต่ออินซูลินนะครับเราอาจจะ ตรวจผลเลือดนะครับซึ่งเรารู้ว่ามีค่าน้ำตาลเริ่มสูงแล้วนะครับหรือในส่วนของฮีโมโกลบิน A1C เริ่มสูงแล้วนะครับที่ผมเคยคุยไปแล้วนะครับหรือมีภาวะนะครับในส่วนของ ตัวไตรกลีเซอไรด์สูงแล้ว HDL ต่ำนะครับ ซึ่งสัดส่วนระหว่างไตรกลีเซอไรด์กับ HDL หารกันปุ๊บ2ขึ้นไปนะครับมากกว่า2เนี่ยนั่นแสดงว่าคุณมีปัจจัยเสี่ยงของการที่คุณดื้อต่ออินซูลินหรืออินซูลินในร่างกายคุณถูกกระตุ้นมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับรู้แบบนี้แล้วนะครับไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะถ้าคุณไม่อยากเสียชีวิตจากโรคหัวใจ หรือหัวใจวายเสียชีวิตในอนาคตนะครับก็คือการไปทำยังไงก็ได้นะครับในการดูแลสุขภาพของเราเองนะครับให้ ฮอร์โมนอินซูลินไม่พุ่งมากเกินไปและไม่ถูกกระตุ้นยาวนานและให้มันค้างเติ่งในร่างกายมากเกินไปนะครับไปปรับโภชนาการนะครับและทำในส่วนของ intermittent fasting อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วคุณจะสุขภาพดีขึ้นแน่นอนนะครับอย่าลืมครับไลฟ์นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆนะครับเพื่อให้รู้เรื่องนี้เพราะหลายๆคนก็คงยัง ทำเขาเรียกปฏิบัติตัวโดยการที่กินโภชนาการโดยลดไขมันอยู่นะครับกินโภชนาการโดยการที่ไปกินผักผลไม้เยอะอยู่นะครับหรือไปกินน้ำมันพืชอยู่ไปกินหลายๆอย่างที่กระตุ้นอินซูลินอยู่เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเขามากๆเลยนะครับ แชร์เรื่องนี้ออกไปนะครับด้วยกันนะครับเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีแล้วอย่าลืมติดตาม Fanpage และ YouTube ครับช่อง Channel หมอหยกTV ครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ